สวัสดีแฟนบอลทุกท่านวันนี้เรามาดูผลบอลเมื่อคืนและอัปเดตอันดับคะแนนฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงสองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์ที่ สิบหก เมื่อเตะกันจบในคืนวันศุกร์ที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อคืนมีเตะกันหนึ่งคู่เจนัวเปิดบ้านเสมอกับยูเวนตุสหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ไปดูอันดับคะแนนกันบ้าง อันดับหนึ่งอินเตอร์มิลานแข่ง สิบห้า นัดมี สามสิบแปด คะแนน อันดับสองยูเวนตุสแข่ง สิบหก นัดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับสามเอซีมิลานแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน อันดับสี่โรม่าแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับห้าโบโลญญาแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบห้า คะแนน อันดับหกนาโปลีแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับเจ็ดฟิออเรนติน่าแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน อันดับแปดอตาลันตาแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบสาม คะแนน อันดับเก้ามอนซาแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสิบลาซิโอแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับสิบเอ็ดโตริโนแข่ง สิบห้า นัดมี ยี่สิบ คะแนน อันดับสิบสองโฟรซิโนเน่แข่ง สิบห้า นัดมี สิบเก้า คะแนน อันดับสิบสามเลเช่แข่ง สิบห้า นัดมี สิบเจ็ด คะแนน อันดับสิบสี่เจนัวแข่ง สิบหก นัดมี สิบหก คะแนน อันดับสิบห้าซาซูโอโลแข่ง สิบห้า นัดมี สิบห้า คะแนน อันดับสิบหกกายารีแข่ง สิบห้า นัดมี สิบสาม คะแนน อันดับสิบเจ็ดอูดินเซ่แข่ง สิบห้า นัดมี สิบสอง คะแนน อันดับสิบแปดเอมโปลีแข่ง สิบห้า นัดมี สิบสอง คะแนน อันดับสิบเก้าเวโรนาแข่ง สิบห้า นัดมี สิบเอ็ด คะแนน และรั้งท้ายอันดับยี่สิบซาแลนิตาน่าแข่ง สิบห้า นัดมี แปด คะแนน ขอบคุณสำหรับการรับชมช่วยกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข่าวสารจากทางช่องและเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยค่ะขอบคุณค่ะ